ทางนี้แม่นทางไปวัดเนาะพี่น้อง สบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็สิไปหลิ้นเฮือนสาวนวลเนาะ ตอนนี้ก็ฝนยิบๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ทางก็เปิ้นเปิ้นพี่น้อง ตอนนี้ฝนกำลังยิบๆอยู่ กั้งจ้องไปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกเนาะตอนนี้ก็ แต่ตกบ่แห้งปานใดพี่น้อง ยิบๆหั้นน่ะ ก็ไกลเติบเนาะ อันแต่เฮือนสาวคำมากันเนาะพี่น้อง นี่แห้งมาแล้วฝนกะ ฝนตกแห้งมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ยังบ่ทันฮอดเฮือนน้องโนนซ้ำ ฝนตกแห้งมาแล้ว ทางนี้แม่นทางไปวัดเนาะพี่น้อง ทางนี้แม่นทางที่ว่า ออกทางรถพู้นล่ะพี่น้อง ทางออกทางเหยอพู้นเนาะ และก็ทางนี้แม่นทางไปเฮือนสาวโนนเนาะพี่น้อง ฝนก็ตกแห้งมาแห้งมาแล้ว เพิ่นบ่ได้ออกหน้าดอกสาวโนนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดพี่เหลอเพิ่นจะบ่ได้ออกหน้าเนาะ แต่ละมื้อหั้นนะ เพิ่นบ่ได้สู่ออกหน้าพี่น้องเอ้ย ค้าอันแล้วหน้านี่เนาะ เพิ่นละเฮ็ดพี่เหลออยู่เฮือน มาฮอดแล้ว ฝนก็ตกแห้งมาแห้งมาเลย มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นกำลังต้มกระดูกมาฮอดแล้วสบายดีโนน
สบายดี
เป็นอะไรคือมีเห็นออกหน้า <laughs> ตรงนี้
ต้มต้มให้หมู
อืม ต้มโกโก้ให้หมูบ่เออ อยู่เฮือนกับเพิ่นนี่นะกับแม่บ่
อืมกับแม่ลูกท้องสาม
อืมแล้วละสะอันซอยอันต้นโกยหมู <laughs> เออกำลังต้มอยู่บ่อยู่พุ่นบ่แต่ละมื้อน่ะมีแต่ต้มเฮือบ่นูน
แล้วแล้ว แล้วแล้ว ต้มให้หมูวิ่งทาง
อืม อืมช่วงนี้แบบมันนั่นเนาะห้ามกะอึดเนาะ
อืม
ยามฝน เอาหมูจักโตซะคือได้ซอย
หกตัว
ป้าหมูหลายโตอีหลี
เออ
ต้มเฮือแต่หมูเลยเนาะเป็ดไก่มีต้ม
อืมเล็กมาห้าม
เป็นเอาห้ำโน่นน่ะไปโรงเรียนแล้วได้เนาะสูงนี่นะ
เออ
ไปจักมื้อละ
ในคิดแล้ว
อาทิตย์หนึ่งละอืมเป็นอะไรม่วนบ่
ม้วนอยู่
เริ่มไปทำอีทเนาะม่วนแล้ว
อืม
อยู่ห้องเลยละสปีนี้
มห้า
อืมมห้าแล้ว
อืม
แถวโน้นก็อยู่มห้าแล้วพี่น้องย่างไปบ่หรือขี่รถ
เออย่างไปเด็กขี่รถ
อืมยันว่าขี่รถไปคุมื้อเป็นอะไรคือบ่ได้ขี่รถซะ
ไม่ได้ซื้อขี่มันก็จะขี่มันก็จะย่าง
อืม เปลืองน้ำมันบ่
อืม
เอาอาทิตย์หนึ่งหมดเท่าไหร่ซะซื้อน้ำมันถ้าว่าขี่เรื่อยๆหั้น
อาทิตย์นึงก็ประมาณสี่สิบ
ป้าสี่สิบพันพุ
มันลดมาลงมา
อืมหมดหลายเนาะหมดหลายอยู่โรงเรียนก็ไกลเติบเนาะ
อืม
หมดฮอดสี่สิบพันพี่น้องเอ้ยอาทิตย์หนึ่งบางมื้อก็ย่างบางมื้อก็ขี่รถสาวโนนก็
อืม
ไปโรงเรียน <laughs> อืมบัดนี้ได้ซะอันแล้วซอยโกโก้แล้วล่ะเฮ็ดพิเลอต่อโตนะ
เฮ็ดคือไม่เฮ็ดคือ
อืม
แล้ว
ยังแต่สุมไฟเสือหม้อบ่บัดนี้
อืม
สุมไฟเสือหม้ออันโกโก้ยต้มเสือห่ำบ่โกโก้ยหรือว่าต้มเท่ามัน
อืม ห้ามสมมติมีตัวเข้าเนี่ย
เออเสือข้าวนำ
อืม
อืมหมูบักหลายๆโตเนาะ
ห้ามคนเข้าเข้า อืม
มันก็บ่อันนั้นแหละห่ำก็บ่ไหวดอกเนาะ
อืมละลายห้าม
ได้หาโกโก้ยแหละ <laughs> ได้หาโกโก้ยเสื้อนำเนาะ
อืม
แต่ละมื้อมีแต่ต้มโกโก้เพิ่นก็บ่ได้ไปนา
อืม
ต้มโกโก้ให้หมูเพิ่นเลี้ยงหมูหลายเด้
อืม
<laughs> จักหน่อยก็ได้ขายหมูดอก อดเอา <laughs> อาจสิหมดโกโก้หลายหม้ออยู่ดอกเนาะ
เดี๋ยวหมดหลายแล้ว
บัดนี้ก็ไปเบิ่งหม้อต้มโกโก้เนาะพี่น้อง อื้อหมูน้อยกะมานอนอยู่พี่ เป็นพี่เลยนี่คือเซ่ละโนน
จักเลย
นอนหลายละแข้งอันนั้นบ่ มาเบิ่งมาสิเลอหั่น
อยู่อีโบสมอง
เด้ต้มโกโก้กะบ่มีห้ำเซอบ่นี่ ยังมีเสื้อห้ำเนาะ อืม ไฟมีเยอะลูกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฟืนเปะเนาะโนน หมูน้อยก็เป็นตาแพงคู่โต แต่ละมื้อน่ะต้มคู่มื้อบ่โนน
อืม
เออ จักได้จักมื้อซะซ้ำนี่นะ กินนะนะหมูนะ
อืม
ทอได้มื้อนึง ของหมูหกโต
ค่ะ
สองคาบเช้าแลง ป้าโกโก้ปลาหลายๆยังได้มื้อนึงนะพี่น้อง ต้มนี่ก็ได้มื้อนึงกิน ได้ตอนเช้ากับตอนแลง เช้าโนนได้ต้มคู่มื้อพี่น้องเอ้ย ไฟก็มีอย่าลุกเนาะ
ตุ่มให้
อืม นี่ทางนี้บ่มีฟืนซ้ำ หาฟืนมาเสื้อข้างนี้อีก เบิ่ง จุฟืนเสื้อข้างนี่โน่น มันมีเยอะมีฟืนข้างนี่ สุมเข้าไปเลย หม้อพิเลอสโนนนี่นะ
พ่อน้ำ
เออ ต้มบ่
ต้ม
หม้อน้ำกินให้เพิ่นพี่น้อง เออหมดแล้ว <laughs> ต้มน้ำกินอีได้เพิ่น สโนน อยู่นี่กะหนังเค็ม หนังควายบ่โนนนี่นะ
อืม
เออ กับปลาแห้งพี่น้องหั่นน่ะ เพิ่นมีปลาแห้งได้สโนนพี่ <laughs> ย่างอยู่นี่ ให้เพิ่นดังไฟเรื่อยๆได้ปลาก็เลยแห้งฝนตกลิ้นอยู่กะ วีให้มันลุกคักๆโลด มันจังโฟดไว อันนี้สาวโนนก็สิพาไปเบิ่งอัน อันสวนผักบ่โนน
อืม
สวนผักอยู่ทางพู้นเนาะพี่น้อง ทางหลังเฮือนพู้นเนาะ ทางข้างเฮือนทางพู้น ไป ไปเลาะเบิ่งสวนผักเพิ่น เพิ่นปลูกผักพร้อมพี่น้องเอ้ย ผักพี่เหลือโนนนี่นะ
อ๋อ อ๋อ
เออ ผักหอม ป้า ออกงามอีหลีโนน มองนี่ผัดฝนพอดีอัน เฮามาพอดีซุ้มเนาะ โฮดแล้วล่ะ ปุบ่นี่นะ หรือว่าบ่ได้โฮดเลย
บ่ มีโอ๊ตของเต้เต้
อืม มีแต่เฮาขุดแล้วล่ะหว่านซะเลยบ่
อืม
ยามนี้เนาะ
นั่น
มันซุ้มอยู่เดะ พูดทางนั้นเด้ซะ ไปไปเบิ่ง
ก็
ผักกาดบ่ ไปไปเบิ่งผักกาด มีซุอย่างพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ผัก ผักแป้งโน่ได้เนาะโน่น ผักแป้งโน่ก็มีพี่น้องเอ้ย เอาไปโลกกินแซ่บแท้เด้ อืม ผักหอมห่อนี่พี่น้อง ผักกาด ผักกาดนำปูเหิงแล้วนี่นะ จังอ้อสั่น
ลูก
หากระปูบ่ เออ ไปบัดนี้ฝนก็ตกยิบๆมาแล้ว น่ะ ผักแป้งโน่ก็เนาะ หลาย มีแต่ผัก ป้ามาหุงกระดกอลีโนน
อืมดก
น่ะพี่น้อง มาหุงที่เพิ่นกระดกดก เพิ่นโคอันนี้ก็เนาะพี่น้อง เพิ่นโคสาวโนน สูงไฟต่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะ อยู่ทางพี่ก็มีเนาะพี่น้องหมู่เขาสาวโนนนะเนาะพี่น้อง อันนั้นก็เคาะเป็ดเคาะไก่เพิ่น เล้าเนาะพี่น้องทางน่ะ เก็บกระดกดกพี่น้องน่ะ แถวเฮือนสาวโนนนะเนาะ มีคู่ย่างพี่น้องเอ้ย ต้มโกโก้กะสุกแล้วพี่น้องซ้ำนี้ เดี๋ยวพี่น้อง สีสิเป็นอย่างนี้เนาะบัดเพิ่นสุกแล้วกะ แล้วก็ขะล่นขะล่นป่นห้ำเพื่อหมูพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวคำก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ละ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย